อืม
อุ้ย
แบบช่ำๆเลยอะพี่
จริงๆฉ่ำๆร้อนๆราดข้าวไปนะ เดี๋ยวกุ้งฮอดหมดเร็วๆดิโต
แล้วน้ำตาลน้ำตาล
น้ำตาลมาเดี๋ยวน้ำตาลด้วยเร็วน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลไปหนึ่งปากพอแล้วพอแล้วเอาชิมชิม
พริกไทย
ลืมพริกไทยเลยอุ้ยอร่อย อร่อยแล้ว
ใช่โอ้ยอ่ะ
อืม
โต๊ะซีอิ๊วขาวมันเพิ่มอีกนิดหนึ่งแจ๋วเลย
พอ
ฮะเป็นคนที่ไหนไง
เฮ้ย
เร็วๆเร็วๆ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับ เข้าสู่ channel
Dektokpla
โอ้ยมันเสียงดังฟังชัดจังเลยคลิปนี้แสดงว่าคลิปนี้จะได้กินใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เสียงดังดีเหลือเกินนะพอดีวันนี้นะครับเป็นวันเสาร์ถ้าออกไปข้างนอกนะครับนักตกปลาเยอะมากก็เลยคุยกับเด็กๆว่าจะทำอะไรดีเด็กๆตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยครับอยาก
จริง
ทำอาหารอยากกินกันนะครับผม <laughs> เราก็เลยออกไปซื้อกุ้งอะไรมา นี่ครับตอนแรกโอ้โหมันถุงใหญ่เบ้อเร่อเท่อนะครับตัวที่เราเห็นเนี่ยอยู่ใน ถุงเนี่ยมันใหญ่มากนะครับ
ทีแรกก็เต็มถุงเลยนะ
เต็มเลย พอน้ำแข็งละลายเท่านั้นแหละถึงว่าทำไมถูกจัง
มันสลาย
ซื้อมาเท่าไหร่
225 บาท
1 กิโลกรัมนะครับ อ่ะวันนี้เชฟหมิวนำเสนอเมนูอะไร
กุ้งทอดกระเทียมพริกไทยค่ะ
อ๋อเอามาทอดกระเทียมพริกไทยเฮ้ยทำเป็นอารมณ์แบบอาหารตามสั่งกันไหมแบบจานต่อจานอะไรเงี้ยแล้วก็เอาไข่ดาวโปะนะ วันนี้เชฟหมิวอาหารตามสั่ง ถ้าหิวนึกถึง
เจ๊หมิว
นี่ โอเคไปเดี๋ยวเราทำอาหารกันครับวันนี้อาหารง่ายๆไม่ต้องมานั่งทำกุ้งครับใช้กุ้งแช่แข็งนั่นแหละ
มา
นี่ทำอะไรโต๊ะ
ปอกกระเทยครับ
กระเทียม <laughs> ผมไม่คิดว่าจะเล่นมุกนี้เนี่ย รู้ไหมว่ากระเทียมเนี่ยมีสรรพคุณอะไรบ้าง
ผมชอบมากเลยตอนนี้ผมกำลังเป็นวัยรุ่นอยู่เนี่ย
อือฮึ
กินกระเทียมช่วยรักษาสิว
จริงเหรอ
จริงครับ
รู้ได้ไง
ดูใน Google มาแล้ว
เหรอมันมีสารอะไรกระเทียมอ่ะรู้ป่ะ
สารออกซิแดนต์ครับ
ออกซิแดน <laughs> antioxidant
อ๋อ
ช่วยในการรักษาสิวและสรรพคุณอีกอันหนึ่งของกระเทียมพี่หมิวควรกินมากๆเลยนะ
ใช่ครับ
กระเทียมช่วยลดอาการผมร่วงได้ <laughs> อันนี้จริงหมิววันนี้ปอกให้หมดเลยนะแล้วกินเยอะๆไปเลย
กินคนเดียวให้หมดเลย
ไม่งั้นมันจะไม่เหลืออะไรเอานะ โอเคไหม
หัวล้าน
โอเค <laughs> อันนี้คืออะไรบุญ
พริกไทยดำครับเป็นเม็ด
อ๋อเป็นเม็ด
นะครับ
ทำไมเราไม่ใช้พริกไทยผงอ่ะ
เพราะว่าอันนี้ไม่ได้หอมกว่า
หอมกว่าใช่ไหมพริกไทยเม็ดเรามาป่นเอามาบดเอามาทุบ
นะครับ
แล้วพริกไทยมีสรรพคุณอะไรไหม
มีครับ
อะไรที่แบบชอบที่สุดเลย
กินเยอะๆมันช่วยลดน้ำหนัก
อ่ะงั้นวันนี้กินพริกไทยเยอะๆเลยนะ
ครับผมก็แค่ป้าเคี้ยวเลยดีกว่า
อ่ะลองดูอ่ะ
พี่ตาหนูไปชั่งมาแล้ว
1 กิโลใช่ไหม
ใช่เหลือ5 ขีด
ทำไมอ่ะมันไปไหนหมดอ่ะถุงรั่วหรือเปล่า
ละลายหมด
อ๋อละลายหมด เราจะขายจานกี่บาทเนี่ยอาหารตามสั่งเนี่ย
ขาดทุนเลยจานหนึ่งมี2ตัวพอ
เดี๋ยวเราจะตั้งน้ำมันทอดไข่ก่อนนะคะ
อุ้ยนี่ใช้ไข่เป็ดเลยเหรอ
ค่ะ
อุ้ยอร่อยดีอย่างเงี้ย
ไฟแรงไปปะเนี่ย
โอ้โหกรอบๆเลยครับ แม่ค้าร้านนี้นะครับไข่แดงแตกทุกใบครับ ชอบเจาะไข่แดง <laughs> ถือว่าเป็นการซ้อมครับก่อนเปิดร้านอาหาร เจ๊หมิวธุรกิจ100 ล้านนะฮะ เดี๋ยวร้านป๊อปคอร์นเดี๋ยวร้านอาหารตามสั่ง100 ล้านแน่นอนครับชีวิตนี้
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะตั้งน้ำมันค่ะแล้วเอากระเทียมลงไป
หอม
ยัง
อ๋อ
เราจะเจียวให้หอมเลยนะให้เหลือง
ไฟเบาๆหน่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหลืองแล้วนะ
ยัง
ไอ้ตัวบอกเหลืองแล้ว <laughs> กินแบบนี้เลยไหม
ก็มันเหลืองอยู่เลย
ต่อไปคืออะไรเตรียมอะไรกุ้งเหรอหรืออะไร
กุ้ง
พริกไทยลงตอนหลังเหรอ
ใช่
คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะครับพอดีเรากะว่าเราต้องรีบเตรียมอุปกรณ์พรุ่งนี้เราจะไปลุยแมตช์อะไรหมิว
กระพงค่ะ
ฮะ
กระพง
กระพง
ใช่
เป็นกระพงเหยื่อสดนะครับที่สมุทรอะไร
สาคร
สาครแมตช์ของน้าโอ๊ตแอดมินกลุ่มอะไรนะ
เพื่อนนักตกปลาสมุทรสาครและจังหวัดใกล้เคียง
<laughs> สมุทรสาครนะฮะ พรุ่งนี้เราจะเอาปลากระพงกลับมาให้เยอะที่สุดนะครับเอาไป
200 โล
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอเอามาเป็นเสบียงตุนในช่วงสงกรานต์นะครับสงกรานต์เรา ไม่ได้ไปไหนเลยเนาะ อยู่บ้านกัน
เราจะทำคลิปปลากระพงทุกวันทุกวันทุกวัน
เฮ้ยหิวอ่ะ หอมเหรอได้ข่าวว่าเราไม่กินกระเทียมด้วยเหรอ ปลอมมากเลย อ๋อหอม
ตัวกุ้ง
เอาไอ้กุ้งมาแล้ว
เครื่องปรุง
นี่ กุ้งลงแป๊บเดียวเนาะเดี๋ยวมันจะหด
ใช่ค่ะแค่นี้ก็น้อยพอแล้ว
<laughs> ยังไงยังไงใส่อะไรบ้างหมิวบอกเลยเร็ว
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วมา
ซอสมา เรากะตามสัญชาตญาณเลยนะคะ พอก่อน
ความหอมได้แล้วแล้วไงความกลมกล่อม
ซอสหอยค่ะ
ซอสหอย ลงไปเร็วซอสหอยเร็วๆ เดี๋ยวกุ้งหดหมดเร็วๆดิโต๊ะ
แล้วน้ำตาลน้ำตาล
น้ำตาลมาเร็วน้ำตาลด้วยเร็วน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลไปหนึ่งปากพอแล้วพอแล้วเอาชิมชิม
พริกไทย
ลืมพริกไทยเลยอุ้ยอร่อย อร่อยแล้ว
ใช่ โรยอ่ะ
โต๊ะซีอิ๊วข้าวมันเพิ่มอีกนิดหนึ่งแจ๋วเลย
พอ
เป็นคนที่ไหนอะ
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว ไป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  พอพอพอ เข็มหมดแล้ว เข็มปี้เลย <laughs> น้ำหน่อยน้ำมาตัดหน่อยเข็มไปแล้ว
น้ำป้าไม่มี
มีก็ไปห้ามาในของตักมาเลยเร็ว ยกกระทะก่อนรอน้ำแป๊บหนึ่ง พอ เยอะไป ไม่มีอะไรพอดีเลย พอหดหมดแล้ว ไปข้าวมาราดเลย
หมดเลย
ก็
อุ้ย
แบบช่ำๆเลยอะพี่
จริงๆฉ่ำๆร้อนๆราดข้าวไปนะ
จานนี้45แพงปะ
ต้นทุนก็38แล้ว
ยังนักเรียนรอต่อแถวอยู่นะ
กำไร 7 บาท เอาเร็วเร็วลูกค้าต่อแถวเร็วเร็วตักเร็วหมิว บุฟเฟ่ครับตักเองครับบุฟเฟ่ตักเองครับ มา ลองดู ตักราดไข่ไปเลยไงอ่ะ
เดี๋ยวผมขอลองชิมก่อนเลยเนี่ย เดี๋ยวจะกินทั้งห่างเลยเดี๋ยวก่อน กรุบกรุบ
กรอบ
พริกไทยกับกระเทียมนี่ลอยขึ้นมาเลย
พริกไทยเยอะจริงวันเนี้ย ตำจากพริกไทยเม็ดนะครับมันจะหอมนะฮะกระเทียมสดๆนะ ตำแล้วก็ใส่ลงไปนะครับ กิน อร่อยไหม กุ้งกำลังแบบกรอบๆอาหารตามสั่ง ถ้าขายไม่ได้เอาไว้กินเองเนาะอร่อยไหม กลมกล่อม
เนื้อกุ้งแบบ มันหวานอะ
หวานไหม
มันเด้ง ผิดกับกุ้งที่เราไปซื้อ
ใช่ใช่คือความข้อดีของกุ้งแช่แข็งเนี่ยเขาจะมีความกรอบกรึบกรึบเคี้ยวแล้วมันกรึบกรึบอ่ะ โหนี่ โอ้โหไข่เป็ดนะครับไข่แดงเป็ดนะเยิ้มๆนะเนี่ยตัดกับข้าวเนี่ย นี่ครับ FC ดูครับ texture ของเขามีความเยิ้มความฉ่ำ แล้วก็มีพริกไทยโรยรอบๆนะครับกินแล้วแบบเผ็ดซ่าในตัวนะ ตัดกับไข่ดาว แต่อร่อยครับ เมนูนี้ ไปคนละมุมแล้วครับตอนนี้ <laughs> อ่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะไปกันแบบนี้แหละพอดีเดี๋ยวเราต้องไปเตรียมอุปกรณ์ต่อพรุ่งนี้เราออกเดินทางกันตี 4ต้องตื่นตี 3โอ้โห นะก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ เป็นคลิปขั้นนะครับทำอาหารบ้างนะฮะ